ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สอง จังหวัดยะลา เสนอ โครงการค่ายบูรณาการทักษะชีวิตเด็กพิการแบบลูกเสือ
พวกเราเรามาชุมนุมต่างกลุ่มใจรักสมัครสมานล้วนมิตรจิตชื่นบานสรานเริงอยู่ทุกผู้ทุกนามหันความ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการรอบรั้วฟ้าขาว Special ซึ่งวันนี้เนี่ยครูหมิวจะพาทุกท่านไปพักกายพักใจด้วยการไปชม โครงการค่ายบูรณาการทักษะชีวิตเด็กพิการแบบลูกเสือนะคะ ซึ่งจัดขึ้นโดยศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สอง จังหวัดยะลา กิจกรรมจะมีความน่าสนใจ และมีความสนุกสนานมากเพียงใด ตามครูหมิวไปชมกันได้เลยค่ะ
คนพิการจะต้องได้รับการคุ้มครองสิทธิ์ มีคุณภาพชีวิตที่ดีเต็มตามศักยภาพ มีส่วนร่วมในสังคมอย่างเต็มที่และเสมอภาค ภายใต้สภาพแวดล้อมที่ปราศจากอุปสรรค เพื่อให้คนพิการเข้าถึงสิทธิและโอกาสในการพัฒนาตนเองในทุกมิติของสังคม เด็กพิเศษของศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สอง จังหวัดยะลา มีจำนวนมากที่ไม่สามารถเรียนรู้หรือมีโอกาสเรียนวิชาลูกเสือได้เหมือนเด็กปกติทั่วๆไป ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สอง จังหวัดยะลา จึงได้บูรณาการเรียนแบบกิจกรรมลูกเสือ เพื่อพัฒนาความรู้และทักษะเด็กพิการ ให้สามารถเลือกรูปแบบการบริการฟื้นฟูที่เหมาะสม ตามความพิการจำเป็นของแต่ละบุคคล ตลอดจนสามารถดำรงชีวิตตามอิสระได้อย่างมีคุณภาพ ยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดยะลา พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ แผนปฏิบัติการยะลาเข้มแข็งของผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ข้อที่ สาม พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ในกลยุทธ์พัฒนาข้อที่ สาม ส่งเสริมความรู้ ทักษะ ศักยภาพ และฟื้นฟูสภาพจิตใจ ของผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบ และผู้ด้อยโอกาส ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้
ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
ครอบครัวและชุมชนจึงถือเป็นบุคคลที่มีบทบาทหน้าที่และมีความสำคัญในการจัดการศึกษาให้กับเด็กพิการทุกประเภท โดยได้รับการพัฒนาให้เป็นผู้ที่มีองค์ความรู้ในทักษะชีวิตแนวกิจกรรมแบบลูกเสือ
ทุกผู้ทุกนามหันความกลมเกลียวนั้นเป็นใจเดียวประเสริฐศรีทุกสิ่ง
วัตถุประสงค์ของค่ายบูรณาการทักษะชีวิตเด็กพิการแบบลูกเสือ หนึ่ง เพื่อให้ผู้ปกครองและครูมีความรู้ความเข้าใจในการบูรณาการและมีความเอาใจใส่เด็กพิการเพื่อพัฒนาช่วยเหลือเด็กได้อย่างเต็มตามศักยภาพของแต่ละบุคคล
เดืองแดน ดิน ลาลา
สอง เพื่อส่งเสริมให้เด็กพิการได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ทักษะชีวิตแบบลูกเสือ สาม บูรณาการทักษะชีวิตแบบลูกเสือในศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาสองจังหวัดยะลา สี่ สร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างเด็กพิการผู้ปกครองและครูศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาสองจังหวัดยะลา โดยมีเป้าหมายคือ หนึ่ง เด็กพิการจำนวน สามร้อยยี่สิบ คน และผู้ปกครองจำนวน สามร้อยยี่สิบ คน รวม หกร้อยสี่สิบ คน ได้เรียนรู้ทักษะชีวิตแบบลูกเสือ สอง ครูศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาสองจังหวัดยะลา จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ คน เกิดการเรียนรู้และร่วมมือกันจัดกิจกรรมแบบบูรณาการทักษะชีวิตแบบลูกเสือได้
ประสงค์จงใจจากเสร็จสมได้
กิจกรรมเรียนรู้ทักษะชีวิตเด็กพิการแบบลูกเสือ เริ่มต้นโครงการในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และสิ้นสุดโครงการในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป้าหมายเด็กพิการเข้าร่วมโครงการจำนวน สามร้อยยี่สิบ คน ผู้ปกครองจำนวน สามร้อยยี่สิบ คน ครูและบุคลากรศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาสองจังหวัดยะลาจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ คน รวมทั้งสิ้น แปดร้อย คน ใช้งบประมาณ สี่แสนสามหมื่น บาท โดยจัดเป็น แปด รุ่น รุ่นละ หนึ่งร้อย คน รุ่นละ สอง วัน ซึ่งจัดไปแล้วจำนวนทั้งหมด สี่ รุ่น รุ่นที่หนึ่ง จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จัดให้นักเรียนกลุ่มบุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา มีนักเรียนเข้าร่วมทั้งหมด สี่สิบ ครอบครัว จำนวน หนึ่งร้อย คน สำหรับค่ายบูรณาการทักษะชีวิตเด็กพิการแบบลูกเสือรุ่นที่หนึ่งนั้น ได้รับเกียรติจากนายสามารถวราดิสัย ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เป็นประธานเปิดโครงการในรุ่นแรก สำหรับกิจกรรมเรียนรู้ทักษะชีวิตเด็กพิการแบบลูกเสือรุ่นที่หนึ่ง ประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆดังนี้ กิจกรรมฐานมีทั้งหมด เก้า ฐานคือ ฐานลอดซุ้มประตูค่าย ฐานขอนไม้พาเพลิน ฐานนั่งยางโชว์ ฐานไต่สะพานไม้ ฐานเดินหัวไม้ ฐานแหกค่ายคอมมานโด ฐานเดินล้อยาง ฐานไต่บันไดลิง และฐานอิ่มโภชนา กิจกรรมระเบียบแถวลูกเสือ กิจกรรมรอบกองไฟ ซึ่งมีการเปิดกิจกรรมรอบกองไฟ การแสดงของครูผู้ปกครองและนักเรียน จบด้วยกิจกรรมอำลาค่าย ที่เต็มไปด้วยความสุขและความสามัคคี
พวกเราเรามาชุมนุมต่างกลุ่มใจรักสมัครสมาน
รุ่นที่สอง จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ธันวาคม สองพั พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จัดให้นักเรียนกลุ่มบุคคลที่มีความบกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพ มีนักเรียนเข้าร่วมทั้งหมด สี่สิบ ครอบครัว จำนวน หนึ่งร้อย คน สำหรับกิจกรรมเรียนรู้ทักษะชีวิตเด็กพิการแบบลูกเสือรุ่นที่สองนั้น ได้เปลี่ยนสถานที่จัด โดยย้ายมาทำกิจกรรมในตัวอาคาร เนื่องจากสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยฝนตกหนัก แต่กิจกรรมก็สามารถดำเนินการไปได้ ด้วยการปรับกิจกรรมใหม่ ประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆดังนี้ กิจกรรมฐานจำนวน เก้า ฐานคือ ฐานลอดซุ้มประตูค่าย ฐานผู้ปกครองเล่าเรื่อง ฐานกระดานทรงตัว ฐานยกวิ่ง ฐานระเบียบแถว ฐานเงื่อนผูกชีวิต ฐานกู้ระเบิด ฐานพาราชูท และฐานอิ่มโภชนา กิจกรรมระเบียบแถวลูกเสือ กิจกรรมรอบกองไฟ มีการเปิดกิจกรรมรอบกองไฟ และการแสดงที่มีความสนุกสนานของผู้ปกครองและนักเรียน ได้ฝึกความกล้าแสดงออก และความสามัคคีในกลุ่ม รุ่นที่สาม จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จัดให้นักเรียนกลุ่มบุคคลออทิสติก มีนักเรียนเข้าร่วมทั้งหมด สี่สิบ ครอบครัว จำนวน หนึ่งร้อย คน สำหรับกิจกรรมเรียนรู้ทักษะชีวิตเด็กพิการแบบลูกเสือรุ่นที่สามนั้น สภาพอากาศยังไม่เอื้ออำนวย มีฝนตกหนัก จึงต้องจัดกิจกรรมภายในตัวอาคาร กิจกรรมประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆเช่นเดียวกับในรุ่นที่สอง ซึ่งประกอบด้วย กิจกรรมฐานทั้งเก้าฐาน กิจกรรมระเบียบแถวลูกเสือ และกิจกรรมรอบกองไฟ มีการเปิดกิจกรรมรอบกองไฟและการแสดง เรามาชมบรรยากาศการจัดกิจกรรมในรุ่นที่สามกันเลยค่ะ
ลาลาลาเออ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  พวกเราเรามาชุมนุมต่างกลุ่มใจรักสมัครสมานล้วนมิตรจิตชื่นบานสรานเริงอยู่ทุกภูมิทุกนามอันความกลมเกลียวนั้นเป็นใจเดียวประ
รุ่นที่สี่ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จัดให้เด็กพิการจากศูนย์การเรียนรู้เฉพาะความพิการ ประกอบด้วยนักเรียนหลายๆประเภทรวมกัน มีนักเรียนเข้าร่วมทั้งหมด สามสิบสาม ครอบครัว จำนวน แปดสิบแปด คน สภาพอากาศยังไม่เอื้ออำนวยเช่นเดียวกับรุ่นที่สองและรุ่นที่สาม มีฝนตกหนัก การเดินทางของผู้ปกครองเพื่อมาเข้าร่วมโครงการ เป็นไปด้วยความยากลำบาก แต่กิจกรรมก็สามารถดำเนินต่อไปได้ ด้วยความร่วมมือของผู้ปกครองที่ตั้งใจมาร่วมกิจกรรม ถึงแม้จะน้อยกว่ารุ่นที่ผ่านมาก็ตาม กิจกรรมประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆ เช่นเดียวกับรุ่นที่สองและรุ่นที่สาม ซึ่งประกอบไปด้วยกิจกรรมฐานทั้งเก้าฐาน กิจกรรมระเบียบแถวลูกเสือ และกิจกรรมรอบกองไฟ มีการเปิดกิจกรรมรอบกองไฟและการแสดงของครู ผู้ปกครอง และนักเรียน
หันความกลม
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการจัดโครงการในครั้งนี้คือ หนึ่ง เพื่อให้เด็กพิการได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ทักษะชีวิตแบบลูกเสือ สอง เพื่อให้ผู้ปกครอง ครู มีความรู้ความเข้าใจในการบูรณาการเพื่อพัฒนาช่วยเหลือเด็กพิการได้อย่างเต็มตามศักยภาพของแต่ละบุคคล สาม เด็กพิการ ผู้ปกครอง และครูศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาสองจังหวัดยะลา มีสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาสองจังหวัดยะลา เล็งเห็นถึงความสำคัญ จึงร่วมบูรณาการ จัดกิจกรรมทักษะชีวิตแนวกิจกรรมลูกเสือ เพื่อให้เด็กพิการ เกิดการเรียนรู้ สามารถปฏิบัติได้จริง อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สามารถเอาไปใช้ในการดำรงชีวิตได้อย่างถูกต้อง และมีคุณภาพต่อไป
ค่ะและนี่ก็คือกิจกรรมต่างๆ ของโครงการค่ายบูรณาการทักษะชีวิตเด็กพิการแบบลูกเสือ ที่ทางศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สอง จังหวัดยะลาได้จัดขึ้น ด้วยความคาดหวังที่ว่าต้องการให้ผู้ปกครองนักเรียนได้มีความรู้ความเข้าใจ ในการบูรณาการและช่วยเหลือเด็กพิการได้เต็มตามศักยภาพของแต่ละบุคคล อีกทั้งต้องการให้เด็กกลุ่มนี้สามารถช่วยเหลือตนเอง อยู่ร่วมกับคนปกติได้อย่างสมศักดิ์ศรี และสามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีความสุขต่อไปสำหรับวันนี้ครูหมิวและรายการรอบรั้วฟ้าขาว Special ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่กับกิจกรรมครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สยามรัฐจะวัฒนาปรากฏเกียรติฟุ้งเฟืองกระเดื่องแดนดิน อันความกลมเกลียวนั้นเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี